มาถึงช่วงสุดท้ายของ Ozoning Fresh แล้วนะคะ ที่มินบอกไว้เมื่อเบรกที่แล้วว่าจะมีนักแสดงอีกท่านหนึ่งที่เรียกได้ว่ามากความสามารถมากๆ
ถูกต้องครับ
เป็นขวัญใจดิฉันอีกแล้ว
อย่างที่น้องมีนบอกเราได้รับเกียรติจริงๆครับกับครูดุ๊กภานุเดชวัฒนสุชาติครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ สั
บ
ค่ะ
วัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
character ในเรื่องนี้ครูดุกรับบทเป็นใครคะแล้วก็
ครับ
เป็นยังไงเนี่ยเล่า character ตัวนี้เลยเป็นใคร
คือจริงๆเป็นครู acting นั่นเองครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นคนตรง
ครับ
ชัดเจน ดูเหมือนจะดุแต่จริงๆก็เพราะความชัดเจนความตรงไปตรงมา เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกแล้วก็ทำกับลูกศิษย์เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นความจริงว่าโอเค คุณจะไปเป็นดวงดาวเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณจะมาถึงสวยหล่ออย่างเดียว คุณจะต้องมี
ครับ
background ในการที่จะฝึกฝน
ครับผม
นะครับอะไรต่างๆ มากมาย แต่ว่ามันก็เป็นจริง ๆ เรื่องนี้ผมมา support เด็กๆนะ เพราะว่าเด็กๆเข้ามาอยู่ในโรงเรียนต้องมีครูใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีครู voice ครูใหญ่อะไรต่างๆ อันนั้นโอ้โหเขาแข่งพลังกันเนี่ย แต่ผมโชคดีมากครับเป็นครู acting ไม่ต้องร้อง มีแค่ประโยคเดียวเนี่ยต้องคอยบอกน้องๆช่วยร้องหน่อยนะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีทักษะในการฟังจังหวะดนตรีเท่าไหร่นะ แต่ว่า
ครับ
จะเป็นคนที่ โอเคอาจจะมีความเด่นในเรื่องของการแสดงหน่อย
ครับ
หรืออาจจะมีภาพของความเป็นครูของการแสดงสำหรับเด็กๆ AF มาก่อน
อืม
หรืออะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้รับบทนี้ ซึ่งก็ดีครับ มีความรู้สึกเหมือนกลับมาอยู่บ้าน AF อะ
จุดมุ่งหมายของเด็กๆที่เข้ามาในโรงเรียนก็คือมีความฝันที่อยากจะเป็น่
ใช
ใช่
คนแถวหน้าอยากจะเป็นใช่ค่ะ
และเส้นทางแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
เดินผิดเดินถูกว่ากันไป มันเลยทำให้มีความหลากหลายของตัวละครที่มี character ที่พิเศษแตกต่างกันออกไปอย่างที่เห็นอยู่
อืม
นึกออกไหมครับ อย่างคนเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ สาวสร้างภาพไหมในเรื่องนี้ ถูกไหมอันนี้พูดตรงๆ
จาก character
คือจริงๆแล้วเป็น character คือเขาเป็น
ครับผม
มีพื้นฐานแบบหนึ่งแต่เขาพยายามบิวตัวเองแบบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวไปดูรายละเอียดต้องมาดู
อื ม
ต้องมาดู
ใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องเป็นเซอร์ไพรส์
ส่วนคุณเป็นยังไงครับ ลูกศิษย์
ดีเสมอต้นเสมอปลาย
เป็นคนดี เหมาะจะเป็นพระเอกใช่ไหม
อ
ใช่ไหมครับทางด้านนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรนะครับ
ื ม
ผู้ที่มีความรักมีเป็นสาวหวานใช่ไหมคืรับแต่ว่าคือมันก็จะมีเส้นทางที่ไม่ใช่แค่
อ ม
smooth อย่างเดียวนะครับก็เลยรู้สึกแบบมันเหมือนตอนนั้นนะที่เราก็มีปัญหากับลูกศิษย์เราแต่เราก็รักลูกศิษย์เราแล้วลูกศิษย์ก็รักเราไง
จะเป็นจุดจบไงต้องไปดู อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับมันเป็นบรรยากาศจริง
ครับ
ๆ แล้วก็ผู้กำกับเองอย่างพี่ลิงบอก เฮ้ยฉันยืนดูนะฉันรู้สึกเหมือนอยู่โรงเรียนเหมือนเด็กพวกนี้อยู่โรงเรียนคนนั้นซ้อมคนนี้คนนี้คุยกับคนนั้นไอ้นี่ก็เดินมาทำเป็นไปสอนคนนั้นคนนี้นี่ก็มาปรึกษา
ครับ
คือมันเป็นบรรยากาศอย่างนั้นจริงๆ
มันเป็นบรรยากาศการเรียนจริงๆ
ครับ
งั้นผมถามความรู้สึกคุณดุ๊กดีกว่าครับว่าการที่ได้มาร่วมในกรุงศรี
ครับ
FAME The Musical นะครับรู้สึกยังไงเพราะว่าอันนี้เป็นการปรับให้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยครั้งแรกด้วย
ครับ ครับ
รวมไปถึงการร่วมงานกับเหล่าน้องๆศิลปินหน้าใหม่
ครับข้อแรกเลยเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โห ไหวไหมเนี่ย
ทำไมอะครับ
หนึ่งด้วยเรื่องเวลาสองคือด้วยความที่มันเป็น
อ๋อ
musical เนี่ยจริงๆผมต้องถ้าจะทำเนี่ยต้องซ้อมเยอะต้องมีเวลาเยอะใช่ไหมแต่ปรากฏว่าโดยบทแล้วเนี่ย
ครับ
ก็บังเอิญเป็นบทที่เราแบกได้แล้วเราก็รู้สึกว่าได้เป็นส่วนหนึ่ง
อื ม ครับ
มันน่าจะเป็นอะไรที่เก็บเอาไว้เป็น record เหมือนกันแล้วก็อยากจะถึงแม้ว่าตัวครูเนี่ยจะเป็นอย่างที่บอกเราเป็นตัว support เป็นตัว ดันเนี่ยแต่เรามีความรู้สึกว่าดูสิเด็กๆพวกนี้มีศักยภาพอยากจะดันให้เขาได้มีโอกาส ได้แสดงศักยภาพของเขาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเด็ก AF เด็ก KPN หรือว่านักแสดงอิสระ
ครับ
ในบ้านเราที่อยู่ในวัยนี้เขามีศักยภาพแบบนี้เขาเซอร์ไพรส์ผมมาก
ครับ อื
คือผมไม่
ม
ได้คาดหวังว่าเขาจะทำได้กันขนาดนี้และหลายๆคนก็เป็นเวทีแรกด้วย
ครับผม
นะครับก็เลยรู้สึกว่า มันน่าสนใจมากแล้วก็อยากให้หลายๆคนเนี่ย ชวนกันบอกต่อๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของ
อืมต้องมาดู
KPN AF
ครับ
ช่วยมาเป็นแฟนคลับให้นักแสดงอิสระผมด้วย
อ๋อ
แล้วก็มาดูละครเรื่องนี้
จริงๆมาเป็นแฟนคลับ Fame The Musical ดีกว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับนอกจากที่เราได้ดูครูดุ๊กตอนแถลงข่าวแล้วเนี่ยมีคุณครูอีกคนที่เรียกได้ว่าสร้างความตราตรึงใจให้กับคนดูพอสมควรเลย
ใช่
ใช่เพราะว่าเขาเป็นนางเอกละครเวทีละครเพลงเป็นละครเพลงเมื่อปี2
ครับ
ปีที่แล้ว
ครับผม
นะคะแม่นาค The Musical นั่นก็คือคุณน้ำมนต์นั่นเองนะคะวันนี้ติดภารกิจก็เลยมาร่วมพูดคุยกับเราไม่ได้แต่ว่าคุณน้ำมนต์ค่ะได้ฝาก
อื ม เป็น VTR เล็กๆอืม
VTR เล็กๆนะคะมอบ ให้พวกเราได้รู้กันว่าเอ๊ะ character เป็นยังไงแล้วคุณครูรู้สึกยังไงกับการแสดงเรื่องนี้บ้างค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธีรนัย ณ หนองคายค่ะ รับบทเป็นเกรตาเบลค่ะ character ของเกรตาเบลนี่เป็นคุณครูสอนบัลเล่ซึ่งเฮี้ยบพอสมควร คือคุณครูทุกคนที่โรงเรียนนี้เนี่ยต้องการให้เด็กไปถึงที่สุด เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่แบบโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็คุณครูที่ว่าเฮี้ยบได้จริง ๆ ก็เป็นคนใจดี แต่เขามีความหวังตอนที่เขายังเป็นนักเรียนอยู่ก็คือว่าอยากจะ ได้เป็นนักแสดงเต้นบัลเล่ให้เก่ง แต่ก็ มาถึงก็คือเป็นครู ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีนักเรียนศิษย์รักอยู่คนหนึ่งชื่อไทโรน ก็คล้ายๆเหมือนก็เป็นตัวตายตัวแทนเขาว่าคนนี้เป็นตัวแทนเขาที่จะสร้างความฝันของเขาให้สำเร็จได้ ความรู้สึกครั้งแรกที่ทาง Dreambox ติดต่อมานะคะ ให้เล่นเรื่องเฟมนี่ก็รู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกว่านี่เป็นสิ่งใหม่ที่ได้ทำ เพราะว่าปกติเล่นละครเวทีนี่คือร้องตลอด ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสจะได้มีบทพูด ถึงแม้ว่าจะเป็นบทตัวเล็กๆ ในละคร แต่ว่าก็เป็นสิ่งใหม่เป็นก้าวใหม่ในการแสดงละครเวทีอีกค่ะ รู้สึกดีใจมาก
ค่ะก็ได้พบกับคุณน้ำมนต์ไปแล้วนะคะครูก็มี
ครับ
character เป็นคุณครูสอน dance อันนั้นก็เป็นคุณครู dance นะคะ
ครับ
ชื่นชอบมากๆด้วยเสียงแล้วก็ความโอ้
ใช่แล้วเสียงดีมาก โดยเฉพาะซีนที่ตีกับครูอ้วนเนี่ยนะ
ครูอ้วนโอ้โห
นั่นแหละค่ะเมื่อกี้ตอนแถลงข่าวนะคะมีภาพมีซีนที่ครูอ้วนกับคุณน้ำมนต์เขาเหมือน
สุดยอดครับ ครับ
battle กันอย่างเงี้ย
ใช
ใช่
่
โอ้ยตายแล้วสองคน
อืม
ดิฉันนั่งแต่งหน้าอยู่หันหลังไปแบบ
ใช่
ไม่ไหวแล้ว
คือ ถ้าเป็นละครทีวีเขาเรียกตบกันนะฮะ
ใช่
ถูกต้องครับ
แต่นี่ด้วยเสียงด้วยความสามารถจริงๆฟาดฟันกัน
ใช่
ใช่
ด้วยสายตาด้วยน้ำเสียงด้วยแบบ
และด้วยเหตุผล
ค่ะด้วยเหตุผลใช่
เพราะเหตุผลของสองคนนี้มันแบบว่าแทบจะคานกันไม่ลงแหละ
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดกับคนดูด้วยและให้ความบันเทิงด้วย
ครับผม
แล้วก็หลายรสด้วย
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดจริงๆได้ข่าวว่ามีแค่9รอบเท่านั้นด้วยใช่ไหมครับกับการแสดงครั้งนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
อยากให้เหล่าทีมงานนักแสดงฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับ Fame The Musical นะคะ เราก็จะเปิดแสดงนะคะ เริ่มรอบแรกในวันที่ 9 กันยายนค่ะ
ครับ
เล่นทั้งหมด 3 อาทิตย์นะคะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ คือวันที่ 9 10 11 16 17 18 แล้วก็ 23 24 25 ค่ะ
แน่นมาก
ก็ ในวันศุกร์กับเสาร์ก็ทุ่มครึ่ง
นะ ครับ
ในวันอาทิตย์ก็รอบบ่าย 2 ค่ะ
ครับ
สามารถจองบัตรได้ที่
ที่
ที่ไหนจ๊ะ
bananabooking.com ค่ะ
ครับ
หรือว่าโทร 0802600771-6 ค่ะ
นั่น โอ้โห
เราเล่นที่ M Theater นะครับถนนเพชรบุรีนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยมาเป็นกำลังใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่มีฝีมือเหล่านี้ด้วยนะครับ
M Theater ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นละครบรอดเวย์นะคะที่มาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยครั้งแรก
ถูกต้อง
แล้วแต่ละคนนี่ก็เรียกได้ว่าคุณภาพทั้งที่คุณครูเนี่ยถ่อมตัวด้วยนะบอกว่ามา support นักแสดง
ใช่
มา support
ท่านอื่นแต่คือ
ครับ
จริงๆ
หนูว่าครูมาเติมเต็มทำให้มันเป็น
ใหญ่ขึ้นไปอีกอะ
Fame The Musical จริงๆอะวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับ
ใช่
Ozoning Fresh มากที่ได้พูดคุยกับนักแสดง
ครับ
กรุงศรี Present Fame The Musical ค่ะ
ถูกต้องแต่นี่ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งสัปดาห์หน้าเรายังมีอีกกลุ่มนักแสดงนะครับจาก
ค่ะ
Fame The Musical เช่นเดียวกันที่รอพูดคุยกับพวกเราอยู่จะเป็นใครบรรยากาศสนุกแค่ไหนและเราจะได้พบกับนักแสดงมากฝีมือคนอื่นอีกหรือเปล่าติดตามชมกันได้ครับกับ
ค่ะ ค่ะ
Ozoning Fresh สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนแล้วครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ